วันนี้เราก็จะมาแกะของนะครับที่ผมได้สั่งซื้อมาจากร้านรับหิ้วอีกแล้ว ก็คือมันเป็นของนะครับในราชันโลกพิศวงโมเดลใหม่เว้ย นี่จะเป็นโมเดลเซตที่3นะครับที่มันได้ออกมาต่อจากโมเดลเซต ไพ่ทาโร่อันนั้นหายากแล้วปัจจุบันไม่รู้มันจะผลิตต่อหรือเปล่า และเซตที่2นะครับซึ่งจะเป็นเซตที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็คือเซตของทาง สายน้ำยาของทาง The Fool นั่นเองครับผม ซึ่งเซตนี้จะเป็นเซตใหม่ จะเป็นเซตตัวตนของทางคายมอรติพระเอก ที่แบบมันจะมีตัวตนหลากหลายตัวตนมากมายนะครับที่ มันนั้นได้ทำการปลอมแปลงตัวเองนั่นเองครับผม โดยที่ ในครั้งนี้นะครับก็จะมี ผมจะไม่ได้ว่ากี่แบบนะน่าจะมีประมาณ9หรือ10แบบเนี่ย แต่ว่ามันจะ ไม่มี ก็คือในไอ้ที่ผมสั่งมานี่มันจะเป็นแบบ เหมือนกับว่า9ตัวไม่ซ้ำนะ9ตัวไม่ซ้ำแต่ว่ามันน่าจะขาดไปตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวที่มันเป็นของแร ถ้าเกิดใครอยากได้ก็มี2ทางเลือกครับก็คือ1สุ่ม2ซื้อของเขาแต่แพงหน่อยก็แต่มันก็ไม่ได้แพงเกินกว่าถ้าเกิดใครคิดจะซื้อนะครับมันก็ไม่เกินกว่า 4,000 กว่าบาทหรอกน่าจะประมาณนี้ หมายถึงถ้าเกิดจะซื้อตัวแรนะบอกไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดจะไปสุ่มเอาก็โอเคขอให้โชคดีครับแต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูกันซิว่า9ตัวไม่ซ้ำนี่มันเป็นยังไงโอ้โห นี่ มาอีกแล้ว เย่เหวินฮาวอู้ก็คือเป็นไอเย่เหวินนี่มันเป็นบริษัทของการอ่านส่วนไอฮาวอู้นี่ก็คือของเล่น ที่มันเกี่ยวกับนิยายนะครับมันมีไอ้นี่มันทำหลายเรื่องเลยบอกไว้ก่อน แต่ผมก็สงสัยว่าไอ้ ที่มันแบบ อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เสือกไม่ทำตัวใหญ่สักทีแล้วเสือกทำเป็นตัวเล็กๆในของราชันโลกพิศวงนี่ครับแต่ว่ามันจะมีอีกค่ายหนึ่งที่มันทำตัวใหญ่อยู่แต่รอมาช้านานและไม่เห็นต้องออกหาอะไรเลย มาแกะดูกันเลย บริษัทเดิมครับ ถ้าเกิดใครไปซื้อในเว็บ Official มันก็จะมีแบบ ให้สุ่มหรือให้สั่งเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดนะ ตอนนี้ก็หน้าของน่าจะหมดแล้ว เพราะว่าของมันขายดิบขายดี ไอ้เรื่องนี้ขายดีมากนะครับบอกไว้ก่อนออกอะไรมาเนี่ยแม่งขายดิบขายดีชิบหายเลย มา โอ้โหนี่เย่เหวินหาวอู้ แล้วก็จะเป็น เซตของทาง คายมอเลติเซตของทางเดอะฟูตัวเอกของเรื่องราวนั่นเองครับผม ไหนดูซิ ให้อะไรมา อันนี้คืออะไร เทพยุทธเซียนกอรี่นี่มันจะมีไอ้พระเอกจากเทพยุทธเซียนกอรี่ไอ้นี่ก็ อะไรวะมันชื่อว่าอะไรนะ อะไรนะเสี่ยวเยี่ยนไอ้นี่ก็จะเป็นคายมอลติส่วนอีก2ตัวนี้ไม่รู้แล้วเรื่องอะไร มาเดี๋ยวโอ้โหนี่ครับ ยังมีโมเดลทั้งสิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวแต่ตัว9นี่มันจะเป็นตัวแรนะครับไม่รู้ว่ากล่องนี้มีหรือเปล่าก็คือว่ากล่องนี้มันจะเป็นแบบ8ตัวไม่ซ้ำแต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้ไม่ซ้ำนี่มันจะแถมตัวไอ้อันนี้มาด้วยหรือเปล่านะ มันไม่รู้ว่าไอ้ไม่ซ้ำนี่มันจะเป็นอันนี้หรือเปล่าเอาเป็นว่าเราได้ไม่ครบแน่นอนในกล่องนี้ ก่อนอื่นมาแกะดูโปสเตอร์ก่อนครับพี่น้องนี่ให้อะไรมา อะไรนี่ เหมือนจะเป็นเกมปริศนาอ๋อแปะสติกเกอร์ ก็คือให้เอา อันนี้สแตมมาแปะตามอันนี้ให้เฉลยว่ามันเป็นอะไรประมาณนี้เหรอ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะเป็นตัวตั้งแต่โจหมิงลุย พระเอกคายมรติเวอร์ชั่น คนปกติใส่ชุดปกติกับเวอร์ชั่น ทาง นักท่องราตรีเอาไว้ค่อยคิดแล้วกัน ก็เหมือนกับจะเป็นเหมือนเกมเอาไอ้สติกเกอร์มาแปะเว้ยเหมือนน่าจะเป็นประมาณนี้นะไหนดูดิสักหน่อย อ๋อเข้าใจแล้วนี่ โจหมิงรุ่ยนะครับอยู่ในโลกปกติ ก่อนที่จะมาที่2ก็คือเมืองทิงเก้นจะเป็น คายมอลติแล้วนะครับอยู่เมืองทิงเก้น แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ยเบอร์3อยู่ไหนวะเบอร์3เบอร์3อยู่นี่ เบอร์3 Forgotten God คายมอลติ Forgotten ดินแดนแห่งทวยเทพทอดทิ้ง คายมอลติเดี๋ยวไอตัวนี้มันไม่น่าใช่ตัวนี้นี่หว่า เป็นคายมอลติ แล้วก็นี่จะเป็นเมอร์ลินเฮอร์มิเป็นคายมอลติครับมาอยู่ที่เมืองดินแดนแห่งทวยเทพทอดทิ้ง แต่ว่ามันไม่น่าจะใช่ร่างนี้นี่หว่าก็คือไอ้ร่างนี้ยังเป็นร่างของนักท่องราตรีอยู่นะครับ พอมาที่4นี่เบอร์4เปลี่ยนตัวตนแล้วเป็นเชอร์ล็อกโมเรอาตี้ พอมาเบอร์5เปลี่ยนตัวตนแล้วเป็นเกอร์มันสเปโร่ แล้วก็ไปเบอร์6หลังจากไปล่องทะเลอยู่สักพักหนึ่งกลับมาเป็นดเวนดันเต้ที่คฤหาสน์เมเกอร์ ซึ่งอันที่จริงพระเอกมันไม่ได้อยู่คฤหาสน์นี้ครับคฤหาสน์นี้มันเอาไว้ล่าสัตว์นะไอ้คฤหาสน์เมเกอร์นี่ผมจำได้ แล้วก็ อันนี้คืออาณาจักร ON อาณาจักร ON มันใหญ่ขนาดนี้เลยไม่รู้มันสัดส่วนแผนที่จะไปหาอะไรคิดอะไรกับมันครับนี่กี่สัดส่วนไม่ใช่อย่างนี้นะ แล้วก็นี่เบอร์7ก็คือเป็นเมอร์ลินเฮอร์มิช นักเล่นกลเล่ร่อน แล้วก็จับ มาอยู่ที่ทาง เหนือหมอกเทาก็เป็นเดอะฟูลแล้วก็เป็นก่อนจะหลับไหล ในปราสาทต้นกำเนิดก็จะเป็น ราชันรหัสยะราชันนะครับ กึ่งรหัสยะราชัน มาจบ มาแกะของกันเลยดีกว่าไม่รู้มันเป็นอะไร ไม่รู้อันนี้เก็บน่าจะเก็บไว้ก่อนซึ่งไอตัวละครแต่ละตัวเนี่ยถ้าหลังจากที่ผมแกะมาผมก็จะยัดเข้ากล่องไปเลยนะครับ อะไรไป แล้วพันก่อนนะครับใจเย็นใจเย็น พันได้เท่านี้ มา เรามาแกะของกันเลยดูสิมันเป็นยังไง กล่องมีรอย ฟกช้ำดำเขียวนิดหน่อย นะแกะกันเลย ก็จะมีอยู่ทั้งสิ้นถ้าผมเดาถูกน่าจะมีอยู่8กล่อง นะ8กล่องจริงด้วย8กล่องไม่ซ้ำแต่ว่ามีสิทธิ์ที่จะได้ทางของแรอย่างทาง ราชยราชันนั่นเองครับผมมากล่องที่1นี่อะไรวะเนี่ย แกะไงวะ อ๋อ นี่ ตัวแรกที่เราเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเปิดมาเอาตัวแรกได้ของแรเลยเฮ้ยเฮ้ยจริงจัง เฮ้ยได้ของแรเลยว่ะ ไอ้ป้อม ดู เลยเปิดมาตัวแรกกูได้ของแรเลยเว้ยเฮ้ยสุดยอด อะไรมันจะดวงดีขนาดนี้ก็คือว่า ย้ำอีกทีนะ ไอตัวนี้เนี่ยมันเป็น8ตัวไม่ซ้ำนะครับบอกไว้มันเป็น8ตัวไม่ซ้ำแต่ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้ตัวแร แต่ก็ไม่นึกว่าเปิดมาใบแรกมันแม่งได้เลยเอ้าโอ้โหแม่คนมันจะดวงดีหุย นี่ ราสยาราชันในเวอร์ชั่นหลับเฮ้ย ได้ของแรเลยเอาแล้วตัวไหนมันจะขาดวะอ้าว เฮ้ยป้อม เรานี่มันดวงดีจริงๆแกะไหมให้จูดูแค่นี้ก่อนไม่เป็นไรหรอก ว้ายเปิดมาใบแรกได้ตัวแรกได้ของแรเลย เก็บไงวะ แล้วค่อยว่ากัน เดี๋ยว โอ้โหแม่คนมันจะดวงดี แต่ประเด็นคือได้ของแรแล้วไอตัวที่มันขาดแล้วกูจะเอาอะไรวะเนี่ย <laughs> ดีจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ <laughs> ตัวนี้อะไรครับเดี๋ยวดู เมื่อกี้รหัสยาราชันนะครับของแรนะ นี่เขาก็บอกอยู่ว่าของแรเอาแล้วกูเสือกได้เฉย อันนี้ทำไมมันดึงออกง่ายจังเหมือนมันเอามาแปะกาวเฉยๆนะนี่ป้อมมันดูแบบไม่ได้อันนั้นเฉย ตัวนี้คือ ราสยาราชันไปแล้วอันนี้คือโจหมิงลุยครับผมโจหมิงลุยนะโจหมิงลุย อันนี้คืออะไร หอม โจหมิงลุยนะครับ นี่โจหมิงลุยนะ เราได้โจหมิงลุยมาแล้วแล้วก็ แม่ใช้ดวงหมดไปแล้วกูไหนดูซิตัวไหนมันไม่ได้นะผมต้องไปหาเก็บมาเพิ่มนะครับตัวไหนไม่ได้ โจหมิงลุยไปแล้วรหัสยาราชันไปแล้ว ก็ตัวต่อไปคือ แล้วมันก็จะดึงปุ๊ดเลย อ๋อที่อันนี้ไม่ปุ๊ดเว้ย เอ้าอันนี้ให้แกะเว้ย แปลกๆไอตัวนี้มันไม่มีแกะซองแล้วทำไมตัวนี้มันแกะซองคืออะไร ไม่เข้าใจ เอ้า คืออะไร เดี๋ยว คายมอลติครับ ไอ้นี่เดี๋ยว อันนี้คือให้ซองมา แล้วทำไมไอ้นี่มันเป็นไอ้แผ่นวะแปลกๆนะป้อม แกรู้สึกไหม นี่คายมอลติเวอร์ชั่นยังใส่ชุดปกติอยู่นะครับ ยังไม่ใช่นักท่องราตรีแต่อย่างใดนะแปลกๆ แล้วทำไมไอ้นี่มันให้ซองมาแล้วอีกไอ้ตัวที่สองตัวที่เหลือมันเป็นอันนั้น แปลกๆเว้ย แล้วตัวไหนมันจะไม่ได้วะเดาว่า ฉันเดาไว้เลยว่าเดอะฟูนี่มันต้องหายแน่นอนฉันมั่นใจ 1,000,000% ทำไมตัวนี้มันไม่ให้ไอ้กล่องพลาสติกมาวะแต่เสือกให้ ไอ้อะไรวะ ไอ้นั่นมาแทน ให้เสือกให้เป็นซองมาแทนผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไร แปลกๆให้เราลุ้นกับสุ่มอย่างนี้เหรอ เอาไหม มาตัวต่อไปครับ เราค่อยเก็บของแล้วกัน ดู ตัวนี้ ไม่ใช่ซองนะครับไม่ใช่ซองนะไอ้เมื่อกี้คายมอลติไปอันนี้ก็คายมอลติอีกแล้วครับผมแต่ว่าเป็นคายมอลติเวอร์ชั่นที่เป็นนักท่องราตรีแล้วนะ ทำไมจี้ดวงดาวมึงใหญ่จังเลยวะโอ้โห ดู อ่ะให้ดูแค่นี้ อะไรเอาดูใหม่ มาคายมอลติอีกแล้วผมว่าเดอะฟูมันต้องไม่มีแน่เลยผมมั่นใจ ใช้โปรหมดไปแล้ว มาดูตัวต่อไปครับคือ หลุดง่าย แปลกๆไว้กล่องบางอันมันก็หลุดง่ายบางอันมันก็หลุดไม่หลุดยากที่หายเดเวนดันเต้ครับผม ตัวนี้คือเดเวนดันเต้นะ อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย บอบอันนี้เอาไว้ทำอะไร
การความชื้นมั้ง
กันความชื้นเหรอ
อ่ะ
งั้นเราก็ควรจะเอายัดลงไปใช่ไหม
โอ้ดีจริงเลยที่เราได้ตัวแรงมาตั้งแต่แรกอะ
ได้ตัว rare แต่ว่ามันจะต้องหายไปตัวหนึ่งเดี๋ยวฉันก็จะงงอยู่มันต้องสงสัยอยู่ว่าตัวไหนมันจะหายฉันว่า
ผมว่า
เดอะ
ผมคิดว่าถ้าไม่ใช่ The Fool ก็เป็น3 4 5แน่ๆเลย
มันก็เหลืออยู่แค่นั้นเลย <laughs> แต่ฉันว่า The Fool มันต้องหายไปแน่เลยฉันมั่นใจเดี๋ยว
เอองั้นขอนอกเรื่องก่อนนะ คนนี้อ่ะเขาเป็น
เสี่ยวเยี่ยนเนี่ย
พระ พระเอกจากเรื่องอะไรเหรอ
สัปยุทธทะลุฟ้า อ๋อ ไม่รู้จักครับโอเค
เหมือนเคยได้ยินชื่อครับ
มาดูดิ The Fool จะหายไปอย่างที่เราว่าจริงหรือเปล่า เมื่อกี้เดเวนดันเต้ไปแล้วนะครับ ไอ้นี่ก็ต้องเป็น น่ะ คืออะไร ไม่ใช่กล่องนะ เป็นไม่ใช่กล่องนะ คือบางอันมันให้ซองมาอันมันให้กล่องมาคืออะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ตัวนี้คือ เอ้า เมอร์ลินเฮอร์มิชครับผม ก็ไม่เข้าใจคือบางอันมันให้กล่องมาบางอันมันให้ซองมาคืออะไรผมแปลกใจกับมันเหมือนกันในบริษัทนี้ นะ เมอร์ลินเฮอร์มิสไปแล้วเหลืออยู่3ตัวก็คือ1เกอร์มันสเปโร่เชอร์ล็อกโมเรียตี้แล้วก็เดอะฟู มาดูซิเราจะ ตัวไหนมันจะหายไป แต่เราได้ตัว rare มานะครับแต่ว่าไอตัวที่หายไปเนี่ยลุ้นก่อนมันจะเป็นตัวอะไร มา ตัวนี้คือ เกอร์มันสเปโร่ครับผมนี่ได้เกอร์มันสเปโร่มาแล้ว ตัวสุดท้ายผมว่าน่าจะเป็นเดอะฟูแน่เลยมั่นใจ
แสดงว่าไอ้ผมก็คิดว่าเชอร์ล็อกน่าจะอาจจะหายก็ได้นะ
อ๋อเหรอแกคิดว่าเชอร์ล็อกโมเรียตี้อาจจะหายใช่ไหม
อ่า
มาดูกันครับลุ้นกูดูดิกล่องสุดท้ายตัวไหนจะหายไป
แค่แท็กไม่ให้ซ้ำเฉย
มากล่องสุดท้ายคือ ลุ้นกัน ถ้าเชอร์ล็อกหาย อ่ะ อีกแล้ว
ถ้าเชอร์ล็อกหายแล้วยังไง
มันก็ไปหาเชอร์ล็อกแค่นั้นแหละเชอร์ล็อกยังอยู่ครับผม เป็น The Fool จริงด้วยนะที่หายไป เอ้า หัก จริงดิ หักเหรอ ไม่จริง เชอร์ล็อกโมเรียตี้ หักนะครับพี่น้อง โอ้โหอนาถเกินพี่
เอาตั้งแต่ตอนไหนอะ
มันน่าจะเป็นการผลิตเลยแต่ว่าเดี๋ยว อ่ะหักไม่เป็นไรหากาวแปะก็ได้วะแต่ว่า มันถืออะไรไว้ในมือหรือเปล่า อ๋อแว่นขยาย อ๋อแว่นขยายมันจะให้มาต่างหาก อ๋อนี่ไงแว่นขยายให้มาต่างหากนะครับ นะเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันเก็บก่อน ไหนวะฐาน อยู่ไหน
ในกล่องไม่ใช่เหรอ
ในกล่องเหรอไม่มี เมื่อกี้เอาออกมาเอาอยู่นี่ โอ้เสียดายเชอร์ล็อกหัก ไม่เป็นไรเราได้ The Fool มา ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับผมเชอร์ล็อกหัก สำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ